ในวันที่เป็นเด็กน้อยยังจําได้เจ็บนั้นสนับสนุนโดยห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์เราร้องห้น้ <จะ S 2> ําติมสิัเจ็บใจกี่คงที่เจ็บด <7 S 2> <ม>รากอน by CP รัาลูกรัวคนสุดท้ายในวันที่มา ควรชวนให้ลุกฟัง ນອນ fly 달랜톤도오매 คาคุณใดในโลกมีเทียบเท่าหยดหนึ่งน้ำนมมารดาแม่กันเลือดจากอกเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกินกราบแม่วันนี้ก่อนไม่มีแม่ให้กราบในวันที่คุณแข็งแรงแม่อาจจะอ่อนแอลงหันกลับไปมองท่านบ้างแม่เหนื่อยไหมหิวไหมเหงาไหมถามตัวเองดูว่าวันนี้คุณทำอะไรให้คุณแม่บ้างแล้วหรือยัง ดินและน้ำลมและฟ้าป่าและเขารวมกันเข้าคือทรัพย์สินแผ่นดินแม่ฝากลูกไทยรวมใจพักรักดูแลเพื่อมอบแก่หลานเลนไทยไปชั่วกันคำขวัญพระราชทานวันแม่แห่งชาติปีพุทธศักราช2558ค่ะครับผมและช่วงต่อไปนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณวิบูลย์ลีและแั่นกจรประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทเซิร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผู้จัดกิจกรรมคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่18นี้นะครับขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรายได้ส่วนหนึ่งของการจัดงานในครั้งนี้ให้กับสภาส,มมสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปธรรมครับค่ะและขอเรียนเทิญนะคะว่าที่ร้อยตํารวจโทรดรมนัทโนนุตค่ะรองเลยาธิที่การสภาส,มมสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปธรรมนะคะขึ้นมาเป็นผู้รับมอบรายได้ค่ะขับขอเสียปรบมือด้วยนะครับผมสุดยอดมากๆเลยนะครับได้ทั้งความสุขแล้วก็ได้ทั้งบุญกันไปด้วยใช่ค่ะนะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับผมนะครับแล้วช่วงต่อไปนะครับผมต้องขอขอบคุณศิลปินดาราทุกท่านครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่18ในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณต้นสังกัดของทุกทุกศิลปินด้วยครับผมที่สําคัญค่ะผู้สนับสนุนใจดีนะคะอีสุซิบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจํากัดมหาชนบริษัทโอสถสภาจํากัดครับผมเวชพงศ์โอสถครับแบน็ลังนกแท้ชูบู๊เอส 4G 3G และไวไฟครับ เกาอีนวดเรสเตอร์ค่ะร o y a l r e ว i ฒ e ์ชอทล e ฟต์เดลมาลิผ้าหน้าไมโซฟี AJ Music Box ครับผลิตภัณฑ์โอวันตินและน้ำดื่มตราสิงที่สำคัญค่ะขอขอบคุณสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3ค่ะเดลมอลและบริษัท Search Entertain m e n t จำกัดด้วยค่ะขอบคุณท่นใครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับวันนี้นะครับทุกทุกคนอย่าลืมบอกรักแม่นะครับไปกอดแม่หอมแม่ให้ชื่นใจขอให้คุณแม่ทุกคนนะครับมีความสุข แล้วพบกันใหม่นะครับกับคนแม่ครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้สว,ส,สวัสดีครับสวัสดีครับผม